พามาชมต้นที่เพาะลงดินบ้างนะครับ โตแล้วครับ เริ่มโตแล้ว อันนี้จิ้มแป๊บเดียวนะครับ ไม่ถึง20วันเขางอกแล้ว เขาชอบ แดดๆแล้วก็มีฝน ช่วงที่ฝนมานี่เขาจะงอกไว เป็นพิเศษเลย นี่ครับสองต้น กำลังโตเลย เขางอกแล้วเราก็เอา ปุ๋ยเอาขี้วัวมาใส่แบบนี้นะครับ สวยมาก ต้นนี้ก็ประมาณ สัปดาห์กว่าๆเลยครับ สัปดาห์กว่าๆก็กำลังโตแล้ว อันนี้จิ้มไว้ ข้างบ้าน กลางแดดจัดๆเลย <coughs> กำลังสวยครับ เดี๋ยวมาอัปเดตใหม่ครับ